มีแรงเข้าไปเหอะเข้าไปเหอะ ประชุมใหญ่สามัญประจำปีของสหกรณ์ ออมทรัพย์ครูนครปฐมนะครับหน้าที่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับ โอ้ครูมากันเยอะ รถติดหนาแน่น รถจอดกัน เป็นระเบียบแบบไม่เป็นระเบียบครับ โอ้ดูได้ตังค์แล้วกลับเลยนะเนี่ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับวนมาใหม่
เออ
บำรุง
สวัสดีครับ
โอ้สบายดีนะ
ฮะ อ่า แต่ความความรอ
ใช้มาอย่างวะ
อะ
ตอนใช้มา
อ่า ดีดี
ไปนั่นแหละไปเอาตังค์เลย
เออ
เจอเพื่อนกูแย่
อืมใช่ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่เลือกตั้งเหรอ
อืม
เลือกแล้ว
ต้องมาถ่าย
อ่ะนั่นนี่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 ต้องเจอต้องเจอต้องเจอนะ
ที่งาน
อืม ดูแดดดิ กลางแดดหน่อย อืม เดี๋ยวจะไปรับเงินห้าร้อย สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครปฐมประชุม
ไม่รู้ เออนี่ก็เดินดูก่อน
อ่ะอ่ะ
เจอกันอีกแล้วสวัสดีค่ะ
อ่ะจ้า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 
เมื่อคืนก็ไปงานที่วัด
นี่นี่เจอรูปหล่อเจอรูปหล่อต้องเอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยนะ เราประเภทครูอาวุโสแล้วเอออ่ะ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  นี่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 
ถ่ายเรื่อยไปเลยนะ
เจอเจอครูเสน่ห์ไหม
ยังไม่เจอเลยยังยังไม่เจอ
มันออกไปแล้วมั้ง
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตรงนู้นเดี๋ยวไปข้างนอกหน่อยแล้วก็โทรดีกว่า
เมื่อเช้า
รับเงินยัง รับเงินยัง
ที่เราใส่กันอยู่เรื่อยๆเพราะวันนี้เรามีรางวัลเยอะนะครับ
อืม
ห้าร้อยรางวัลด้วยกันนะครับเป็นเงินสด หนึ่งพัน บาทหนึ่งร้อยรางวัลแล้วก็เลยนะครับท่านก็ซักถามได้ สำหรับ รอบแรกนะครับเราย้อนหลังให้คนต่อข้างหน้านะครับหลังจากนั้น เราก็จะมีการประกาศรายชื่ออีกครั้งหนึ่งในไลน์ของสหกรณ์ในเว็บไซต์ของสหกรณ์เพื่อให้ทุกท่านได้ทราบแล้วก็จะมีเบอร์เข้ามาถึงแม้ท่านยังไม่ทราบว่าท่านได้หรือไม่ได้เราสรุปกำกับเมื่อไหร่ถ้าเกิดท่านก็คือท่านได้รางวัลแน่ นะครับท่านประธานรางวัลขึ้นมาเรียบร้อยแล้วเชิญเจ้าหน้าที่มาด้านหน้านี้ด้วยครับ ขอเชิญท่านประธานจับห้าสิบรางวัล อ่ะเดี๋ยว ไม่ต้องกลัวนะครับเรามีถึงห้าร้อยรางวัลในวันนี้นะครับ หนึ่งพัน บาทเนี่ยหนึ่งร้อยรางวัลอีกห้าร้อยบาทอีกสี่ร้อยรางวัลอ่าเชิญท่านประธานจับห้าสิบรางวัลนะครับจับแล้วเดี๋ยวใส่
เจอลาวอีกแล้วเจอลาวอีกแล้วโอ้
ไงสบายดี
ย บาย
นะครับได้อ่านรายชื่อประกาศให้ทุกคนทราบ
สวัสดีครับท่านพี่ อ่า
ห้าสิบรางวัล
เดี๋ยวไปเลือกก่อน
นะครับสำหรับ รางวัลโทษนะครับ
เอาเอารอๆหน่อย
ให้มาได้
อ่า
รางวัลสี่ร้อย
อ่า อ่าจ้าจ้า
เรามี ห้าร้อยบาท สี่ร้อยรางวัลนะครับสำหรับ ของดีนะครับท่านประธานที่ได้จับรางวัลห้าสิบรางวัลแรกให้กับ สมาชิกก็เดี๋ยวเชิญนะครับคุณผู้ได้ รายชื่อให้ทราบครั้งหนึ่งประกาศรายชื่อนะครับ
อ่ะ อ่าสวัสดีสวัสดี
ในอำเภอนาแสนนะครับเดินไปทางด้านนี้นะครับ ที่ทางออกของ ของที่คือครับของที่ครับ ที่ เราไม่มีเดินไปดูที่ด้านนี้นะครับนะครับ สำหรับที่สองออก
ให้ไปเลือก
โอเคนะครับก็ขออนุญาตประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับรางวัล
ต่อไปนะคะนางกองการวัฒนาโชติกุลนะคะโรงเรียนพระปฐม นางสาวสุนีกุลสิรินะคะ คุณอิ่มใจสวาย นะคะไพฑูรย์ คุณสมหมายเปียกถนอมนะคะ คุณเรืองรุผักชีค่ะคุณพวงทิพย์รุงกาญจนาค่ะ คุณสมบัติใจใหญ่ คุณอมรรัตน์ยุวดีค่ะ คุณสันติศรีเคียง คุณอนันต์
กูหาพวกถ่ายว่ากูมีพวกอ่ะ ถ่ายตามภาษาคนมีพวกอ่ะ
อ่านแล้วไปดูมึงนึกว่าไอ้คนที่ถ่ายไปมันจะเลือกมึงเหรอ เมื่อไหร่มึงลงอ่ะ
ไปดูใน YouTube เออไปคนเดี๋ยวนี้เขาไม่ตัดแผ่นให้แล้ว
ไปดูเอาเอง
เออดูหาดูเมียเมอหายไปแล้วไม่รู้อยู่ไหนแล้ว เออ เออ สบายดีนะเนี่ยนะ
ตรงข้ามสะพานใหญ่พอข้ามสะพานไปปุ๊บลงไปจะเจอสี่แยกให้เลี้ยวซ้าย
ความความหล่อของท่านผอดึงมา ท่านรองก็หล่อหล่อทั้งคู่เป็นพอแล้วเหรอ
ครับวัดโพงามครับ
โอ้โหสุดยอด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 โอ้จ้าสวัสดีจ้า
แถวนี้เมื่อไหร่ก็ยังยาว
อืม
ยาวเลยพอ
เออยังยาว
ยาวอำเภอเมืองไม่มีแข่งไม่เหรอมันยาว
ไม่มีไม่มี
โอ้ยมาคุยส่งเดช
ครับ
แล้วลง
ไอ้เท่า เท่า เฮ้ย
ว่าไงเพื่อน
โอ้ก็คิดถึงเพื่อน
ขอบใจมากเพื่อน
เออเออ
ลงเลือกกันครับลงเลือกกัน ลงแล้วนะครับ
เอ๊ะมันมันไม่รู้ว่าไม่รู้เออนี่เนี่ยนะ เออ เหนียวนั่นไว้เหนียวนั่นไว้ เอ้ยเหนียวนั่นไว้เหนียวนั่นไว้ ต้องมีการโทรหากิ๊กด้วยนะพี่ผมเนี่ย อ่า เอ้ยสวัสดี ผมก็นึกว่าพาแฟนใหม่มา เห็นข้างหลังที่ไหนได้ข้างหน้าพี่กูเองเลยแม่งโอ้แต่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 เออ
พี่รังสี ไปเจออ่านหนังสือเล่มนะ
พี่
คนอินเดียก็บอกว่าไงรู้ไหม
สวัสดีนะฮะโอ้ยนี่ สุดยอดเลยนะพี่ยังแข็งแรงเตะปิ๊บ
คนอินเดียก็บอก
ไกลผิดเม็ด อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปเลือก
สอนเรา
ก่อน ก่อน เลือกยังสวัสดีครับท่าน สุดหล่อ ของดอนตูม อ่า เมียเหรอ เขาเปลี่ยนชื่อให้แฟนเพลงเปลี่ยนชื่อเมียบอกเมียผมว่าชื่อพิมพ์พิมุกเขาบอกพระพิมุกจับขึ้นหิ้งเลยงั้น อืม จับขึ้นหิ้งเลย เดี๋ยวนี่นี่นี่โอ้โห ทักกันอยู่แต่ใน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 เฟซบุ๊กเขาบอกว่าจะรวมรุ่นไอ้หัวถนนสักทีหนึ่งนะ มีสนสมศักดิ์พอสมชายยังขาดท่านดรวิเชียร อ่า ไม่อืมโอ้ยท่านสวัสดีครับ <laughs> อ่า อืม ต้องต้องขออภัยนะความสวยของท่านมันดึงผมเนี่ยมันดึงกล้องผมเนี่ยความสวยมันดึงเนี่ยนะ อืม
ยังไม่ออกมาเหรอ
เมื่อกี้ไอ้ช็อตนั้นอะ ช็อตที่มึงอยู่กับไอ้ซิลินทิพย์กูก็ตามถ่ายนะมันไม่รู้ว่ากูตามถ่ายนะ นี่นี่นี่ โอเคดีนะเมื่อกี้บอกแล้วนัดรวมรุ่นหัวถนน
เฮ้ยวันนี้ยกสิบให้เป็นพระเอกรูปรอทีนะ
อืม
โอเคครับเป็นพระเอกนะครับ
เลือกยัง เลือกแล้วนะ
อ้าวสวัสดีค่ะนี่อะไรเนี่ยภาษาขี่รถอะไรมาวะ
ไอ้ความหล่อมันดึงจ้อง
เมื่อคืนไปบ้านนะจะบอกให้
เออ
เมื่อคืนครับลงล่าง
เออ
ครับ
งานเยอะงานเยอะ
ไม่ได้ไปได้ไปเหมือนกัน